ปริญญาไม่จำเป็นอีกแล้วหรือเปล่า การศึกษามหาวิทยาลัยที่เป็นที่รู้จัก และเป็นทางเลือกที่ถูกต้องในการพัฒนาตนเองในสมัยใหม่ นี้มีบริษัทเทคโนโลยีดังในอเมริกา Palantir Palantir ที่มองว่ามหาวิทยาลัยอาจไม่ตอบโจทย์โลกใหม่แล้ว และเปิดโอกาสให้เด็กจบมัธยมปลายมาปั้นเองที่บริษัทโดยไม่ต้องเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว และเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา และมีความเชื่อว่าการเรียนรู้และพัฒนาตนเองไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปแบบที่เดิมแต่ก็มีความคิดและความเชื่อที่แตกต่างกันอยู่บ่อยครั้ง มหาวิทยาลัยกำลังล้มเหลว Palantir เปิดโอกาสให้เด็กจบมัธยมปลายมาทำงานเต็มเวลาโดยไม่ต้องมีปริญญาใดๆ และให้เข้าร่วมโครงการ Meritocracy Fellowship ซึ่งเป็นโครงการที่เตรียมพร้อมให้เด็กมาปั้นเองที่บริษัทโดยมีหลักสูตรฝึกอบรม สี่ เดือน และหากทำงานดีจะได้รับข้อเสนอทำงานเต็มเวลาทันที แต่เมื่อมองไปที่ความเชื่อของคนในโลกโซเชียลมีเดียมีการถกเถียงว่า ถึงไม่จบปริญญาก็มีอนาคตที่ดีและรวยได้แต่มักจะมีการหักล้างว่าไม่ใช่ทุกคนที่สำเร็จได้แบบนี้ถ้าไม่มีต้นทุนที่ดีอยู่ก่อน แต่ Palantir กลับมองว่ามหาวิทยาลัยไม่ตอบโจทย์โลกใหม่แล้ว และเปิดโอกาสให้เด็กมาปั้นเองที่บริษัท มัตเทโอ ซานินีเป็นหนึ่งในเด็กจบมัธยมปลายที่เลือกมาทำงานกับ Palantir แม้ว่า จะได้รับการตอบรับเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นดีและได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนแต่เขาก็เลือกที่จะมาทำงานกับ Palantir โดยเพื่อนและครูของเขามองว่าไม่ควรเลือกทางนี้แต่พ่อแม่ของเขาเปิดโอกาสให้เขาตัดสินใจเอง ไม่มีใครบอกให้ผมเลือกโครงการนี้เลย ซานินีกล่าวว่า เขาตัดสินใจเลือกที่จะมาทำงานกับ Palantir แม้ว่า จะได้รับการตอบรับเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นดีแต่เขาก็เลือกที่จะมาทำงานกับ Palantir โดยเหตุผลว่างานที่เขาได้ทำที่นี่เหมือนกับคนทำงานจริงๆแม้จะไม่มีประสบการณ์มาก่อน โครงการ Meritocracy Fellowship ของ Palantir เป็นโครงการที่เตรียมพร้อมให้เด็กมาปั้นเองที่บริษัท โดยมีหลักสูตรฝึกอบรม สี่ เดือน และมีเนื้อหาที่สร้างความประหลาดใจให้ผู้เข้าร่วมเช่นประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของสหรัฐ การเคลื่อนไหวทางสังคมในอเมริกาและกรณีศึกษาของผู้นำดังๆ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้เน้นในการศึกษามหาวิทยาลัย เรารู้สึกว่าต้องให้มากกว่าการฝึกงานทั่วไป จอร์แดนเฮิร์ตที่ปรึกษาอาวุโส ซึ่งทำงานร่วมกับผู้บริหารของ Palantir กล่าวว่าการฝึกอบรมนี้ไม่ใช่แค่การฝึกเทคนิคหรือเขียนโค้ดแต่ยังมีเนื้อหาที่สำคัญอีกมากมาย เด็กๆที่เข้าร่วมโครงการนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมตะวันตกและคำถามสำคัญที่ Palantir ต้องการให้ผู้อบรมช่วยตอบคือ อารยธรรมตะวันตกคืออะไรมีความท้าทายอย่างไร และเราควรคิดกับมันอย่างไร และคำถามสำคัญที่สุดก็คือ อารยธรรมตะวันตกควรค่าที่จะปกป้องหรือไม่ หลักสูตรนี้ไม่ได้มีมุมมองหรืออุดมการณ์ทางการเมืองแต่เน้น เรื่องพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคิดและการนำเสนอในที่ทำงาน หลักสูตรนี้ได้รับความสนใจจากเด็กๆที่มองว่าไม่สนใจหรือให้ความสำคัญกับชีวิต ในรั้วมหาวิทยาลัย และบางคนสมัคร หลังจากถูกปฏิเสธ จากมหาวิทยาลัยที่อยากเข้าเรียน หลังจากสิ้นสุดการฝึกอบรมนักศึกษาจะได้เข้าทำงานในทีมต่างๆของ Palantir โดยเดินทางทั่วประเทศร่วมกับวิศวกรภาคสนาม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บริษัทกำหนดขึ้นและต่อมาถูกนำไปใช้โดยสตาร์ทอัพหลายแห่ง และเป็นการทดสอบความสามารถของนักศึกษาในสภาพแวดล้อมของบริษัท มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างผมกับพ่อแม่ ซานินีกล่าวว่า เขาต้องการอยู่ต่อที่ Palantir แม้ว่า จะขัดใจพ่อแม่ก็ตามแต่เขามองว่างานที่เขาได้ทำที่นี่เหมือนกับคนทำงานจริงๆแม้จะไม่มีประสบการณ์มาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นมีคนเชื่อว่าคงมีบางคนที่อาจปฏิเสธข้อเสนองาน full-time และเลือกกลับไปสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยอีกครั้งแต่ Palantir เชื่อว่าการลงมือสร้างอะไรบางอย่างและมีอิสระในการตัดสินใจมันเป็นอย่างไร และเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาตนเองในสมัยใหม่นี้ คุณคิดยังไงกับการศึกษามหาวิทยาลัยและการทำงานกับบริษัทดังๆอย่าง Palantir คิดว่าการศึกษามหาวิทยาลัยยังคงเป็นทางเลือกที่ดีหรือไม่ มีความคิดและความเชื่ออะไรที่คุณต้องการแบ่งปันกับเราไหม มองว่าการศึกษามหาวิทยาลัยและการทำงานกับบริษัทดังๆมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร มีความคิดและความเชื่ออะไรที่คุณต้องการแบ่งปันกับเราไหม